สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ลือสะพัดไม่หยุดยั้งถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะตอนนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอุ๊งอิ๊งนั้นสอบพังงาดนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้นะเนี่ยได้มีลอดช่องบางกลุ่มออกมาบอกแบบนี้เนี่ยจะเป็นการซูเอียกับต่างชาติหรือเปล่าถามปมไหนจ๊ะอ่าปมพาทักษิณกลับบ้านอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็งงไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรด้านพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็โดนนะครับท่านผู้ชมโดนบอกว่าเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำไมยังโลภอีกถามโลภยังไงจะไปควงกลาโหมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ปั่นไปได้เรื่อยเปื่อยเฉยแฉกกันเลยทีเดียวโดยสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้นะอันนี้ผมคิดของผมเองนะเนี่ยว่าถ้าเกิดสมมติก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จอาจจะโดนขัดขวางอะไรประมาณนี้นะแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าอ่าก็เพื่อไทยก็อาจที่จะกลับไปเป็นฝ่ายค้านด้วยนะถ้าเกิดไม่เดินเกมแบบนี้นั้นอาจจะเสียมากกว่าได้ครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวควบคู่ขนานมากับตอนนี้เอโบเสกสกลหายนะครับท่านผู้ชมวอนประชาชนทั้งหลายหากเจอนั้นทำไมจ้าให้ช่วยแจ้งมูลนิธิกระจกเงานะครับโดยหายหน้าหายตาไปตั้งแต่วันนั้นจับตาความเคลื่อนไหวโบเสกสกลครับท่านแล้วก็นายสลันวุฒิสลันเกตหนีหายออกจากหน้าสื่อหลังจากพ่ายศึกเลือกตั้งแพ้ยับไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมพังคาบ้านพังคาจอกันเลยทีเดียวหลังจากที่ไปบอกประยุทธ์นะเนี่ยไม่ประยุทธ์มึงฟังกูสิไว้เฮ้ยนี่โบนะเนี่ยถามมีเรื่องอะไรโบเนี่ยรู้ไหมภาคกระแสเอ้ไม่ใช่กระแสภาคอีสานดีมากจริงเหรอเนี่ยจริงสิเขาเราจะเลือกกันหมดแล้วนะเนี่ยแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรสอบตกนะครับท่านผู้ชมแทบไม่ได้ผุดเกิดกันเลยทีเดียวแล้วก็นายวิรัชรัตนเศรษฐ์ถามเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากอยู่พลังประชารัฐนะครับย้ายไปจากเพื่อไทยนั้นก็สอบตกทั้งตระกูลกันเลยทีเดียวสิบกว่าคนนะครับกระแสลมแห่งความเปลี่ยนแปลงมาแล้วอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่จังหวัดอยุธยานั้นมีป้าอยุธยานะครับทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นเดือดบอกว่าเนี่ยเอ้ยอยุธยาเนี่ยไม่ได้เป็นสลิมทั้งหมดนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ผลเลือกตั้งก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมพลังประชารัฐรวมชาติรวมไทยนั้นสูญพันธุ์เกลี้ยงเลยครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าวันนี้มีสถานการณ์อีลุงตุงนางสังขยาโดยป้าอยุธยาครับท่านผู้เคยบอกว่าถ้าเกิดธนาธรเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยจะไปกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ออกมาพุบพุบจากอะไรสักอย่างหนึ่งถามมันคืออะไรมันคือของที่ขับถ่ายออกมาก็ไม่รู้ว่าไปแดกหรือยังนะครับท่านผู้ชมโดยป้าอยุธยาฟังอยู่อย่ายิ้มไว้เฮ้ยตอนนี้นำกลุ่มปกป้องสถาบันแสดงจุดยืนคัดค้านการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็วินปะทะเอเออวิดปะทะคนเห็นต่างนะครับท่านผู้ชมโดยข้างนี้ก็ใส่เสื้อแดงข้างนี้ก็ใส่เสื้อเหลืองนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการตีฉาบตีปี๊บอะไรประมาณนี้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเออเราเป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ป้าอยุธยาที่อาคารากาสังแล้วครับท่านหลังจากที่ ปมหนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนี้นะเนี่ยบอกรักชาติจริงกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยกลุ่มชาวบ้านที่ออกมาคัดค้านการทำกิจกรรมของกลุ่มปกป้องสถาบันบอกว่าเป็นการนำสถาบันมาสร้างกระแสชาวอยุธยาก็รักสถาบันเพิ่งจะมาเลือกตั้งพรรคการเมืองชนะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกำลังจัดตั้งรัฐบาลไอ้นี่ก็ออกมาสร้างความวุ่นวายเออก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมไม่เหมือนกับป้าเอ่อใครแล้วว่าที่โดน เฉดหัวนะครับท่านผู้ชมป้าลักเออโดนเฉดแล้วครับท่านออกจากกลุ่มสปปสถามเรื่องอะไรปมที่ว่าไปหนุนก้าวไกลอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมมันอยู่ยากจริงๆเลยครับท่านสำหรับพวกสลิ่มนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะเออเห็นอะไรไม่ตรงนี้ก็จะไอ้นั่นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวควบคู่ขนานมากับตอนนี้โผนายกครับท่านอันนี้ official นะครับท่านผู้ชม unofficial ยังไม่ได้เป็นฉบับจริงแต่อย่างใดถามมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะโดยโผโซเชียลคอรมอนะครับท่านผู้ชมลือสะพัดเบื้องต้นเนี่ยก้าวไกลพิธานั่งนายกควบกลาโหมแพทองธารชินวัตรสอบผงาดนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศทำสลิ่มเดือดรับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประยุทธ์เคยบอกไว้นะเนี่ยก่อนที่จะเลือกตั้งจบบอกว่าต่างชาติเขาไม่คุยกับคนใหม่แล้วเขาจะคุยกับใครเขาจะคุยกับผมอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็น This is a chair This is a ruler yes no okay thank you sit down อืม good morning teacher อะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้ไร้ที่ยืนกันเลยทีเดียวทั้งไอโบเสกสกลอะไรพวกนี้ก็หายหน้าหายตากันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยสถานการณ์วันนี้นั้นผมมีเวลาเตรียมตัวน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมถามมึงไปไหนมาไปตัดผมมานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เหมือนกับลังนกอยู่บนคบไม้และเป็นอย่างไรตอนนี้เออหัวก็รู้สึกว่าโล่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมสบายหัวอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยผอเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ผอพูดผิดโผคอรมอพิธาหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยพิธานายกควบกลาโหมสิริกัญญาหรือว่าคุณไหมรองนายกควบกระทรวงการคลังว่าแล้วก็ชัยธวัฒน์ตุลาธนแห่งก้าวไกลรองนายกควบมหาดไทยหรือเปล่าน่าจะใช่แล้วก็แพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชนะครับท่านผู้ชมหรือว่าหมอมิ้งรองนายกควบสาธารณสุขนะครับท่านชูศักดิ์ศิรินิลรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้ชมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรองนายกรอมฎอนบินจอรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับท่านผู้ชมแล้วที่สำคัญอิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับท่านเกือบจะไม่สำเร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งกทมนะเนี่ยชนะก้าวไกลไปด้วยคะแนนสี่เสียงอ่าก็นั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับท่านผู้ชมก็ไปซีน่าจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวกิติรัตน์ ณ ระนองเกษตรและสหกรณ์อุ้งอิงแพทองธารชินวัตรต่างประเทศครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่องเที่ยวและกีฬาสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านผู้ชมคมนาคมเฮ้ยทำให้ผมหวนนอนย้อนนึกไปถึงสมัยพรรคไทยรักไทยเลยนะครับท่านผู้ชมที่สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็คร่าวๆมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมต้องติดตามอีกทีถามมึงจะติดตามเรื่องอะไรติดตามว่าใครจะได้เป็นประธานสภานะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับจ้องแต่ว่าอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับท่านผู้ชมอันนี้ได้ยินข่าวลือหนาหูมาไม่หยุดยั้งเดี๋ยวจะมานำเสนอโดยเฉพาะเรื่องไอ้โบเสกสกลตอนนี้มุดดินแล้วนะครับท่าน มุดปี๊บกันเลยทีเดียวแต่ว่าไอ้ปี๊บเนี่ยอาจจะเป็นปี๊บลังแบบนี้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบนี่ก็ยังคงอร่อยต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งอยากให้ท่านทั้งหลายที่ยังไม่เคยสั่งเนี่ยลองเอาไปกินจะอร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเพราะว่าโดนตีคืนบ่อยส่วนอันนี้ก็คือทุเรียนทอดครับท่านเกรด เอ นะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทน้ำพริกมันปูก็มาแล้วครับท่านโดยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแปดสิบเก้าบาทสามกระปุกสองร้อยห้าสิบเสื้อ Nut View โนสลิมนะครับตัวละสี่ร้อยบาทก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่หลั่งไหลกันเข้ามาซื้ออย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวขออภัยนะครับท่านผู้ชมกินเวลาไปหน่อยถามไปหน่อยเนี่ยไปเยอะหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้มาขยายผลเรื่องไอ้โบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมหายกระบาลอย่างชั่วนาตาปีควบคู่กับนางสีนวลงูเห่าตอนนี้นั่นเนี่ยเฮ้ยได้ยินมาว่าลือสะพัดว่าไปขายกล้วยปิ้งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าสะพัดนะเนี่ยสีนวลยังไม่ท้อใจรอบหน้ากลับมาใหม่ได้เจอกันในสภาอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้โหพ่ายยับเยินไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหายหน้าหายตาไปตั้งแต่วันนั้นจับตาคานความเคลื่อนไหวโบ้แล้วก็สรันวุฒิเนี่ยหนีหายออกจากหน้าสื่อหลังพ่ายยับสื่อเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมแม้จะไม่มีการรับรองจากกกตอย่างเป็นทางการไอ้พวกนี้ก็หายไปเลยนะเนี่ยขณะผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองตามชื่อเพลงและผู้แพ้หลายคนก็แสดงสปิริตน้ำใจนักกีฬาที่น่าชื่นชมทั้งประยุทธ์อะไรประมาณนี้จุลินหรือแม้แต่อนุทินแต่ก็มีหลายคนที่เลือกจะหลบหน้าหลบตาหายเข้ากีบเมฆนะครับท่านผู้ชมไปทำใจต่อความพ่ายแพ้ป่าชัยในครั้งนี้ชนิดไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆในสื่อหลักหรือสังคมอะไรประมาณนี้จึงเข้าข่ายผิดปกติอย่างเหลือเกินนะเนี่ยเฮ้ยอาจจะต้องแจ้งมูลนิธิกระจกเงาเพื่อตามหากันต่อไปคนแรกที่หายหัวกระบาลไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ผืนป่ารอยต่อแบบบ้านประวิตรแต่อย่างใดคือไอ้โบ้เสกสกลครับท่านนักร้องเสียงดีทรพี เนรคุณไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้พูดให้รู้ว่ามันไม่มีแต่ว่าในนี้เออใช่ไม่มีครับท่านโดยโบ้ตอนนี้ก็หายหัวกระบาลไปแล้วเนี่ยที่เคยคุยโวคุยโตอวดว่าพรรคจะได้สสเป็นกอบเป็นกำในพื้นที่อีสานที่ตัวมันเองรับผิดชอบโดยเฉพาะในโคราชแต่ก็ต้องอกหักอย่างรุนแรงครับท่านเพราะไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวที่นั่งเดียวอะไรประมาณนี้อีกทั้งสสบัญชีรายชื่อรวมท่านรวมไทยก็ได้แค่สิบสามที่นั่งและลำโบอีสานได้เข้าสภาหรือไม่ไม่ได้เข้านะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะเพราะว่าปาร์ตี้ลิสต์มันอยู่อันดับที่สิบห้านะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไอ้โบหายเข้ากีบเมฆแล้วก็สรันวุฒิสรันเกตควงดาบนะครับท่านผู้ชมถามมึงควงมาทำไมควงมาในการเลือกตั้งอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะควงลูกสาวสอบตกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยกวาดอุตรดิตถ์อุตรดุษกันทั้งบางกันเลยทีเดียวก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดงูเห่าออกมาจากพรรคไหนนั้นสุดท้ายก็จะต้องพ่ายแพ้พรรคนั้นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะมีแฮชแท็กแล้วครับท่านถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะมีไม่มีหนึ่งหนึ่งส สองไม่มีกูอะไรประมาณนี้สนั่นทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้อะไรวะเนี่ย save ธนาธรนะครับเป็นกลุ่มหรืออะไรไม่แน่ใจหมดเวลาสู้ไปกลับไปแล้วแฮชแท็กหนึ่งหนึ่งสองไม่แก้ไม่มีกูอะไรประมาณนี้เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้บอกเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันขึ้นอยู่ในเทรนทวิตเตอร์อะไรทำนองนี้แฮชแท็กเดือดครับท่านหนึ่งหนึ่งสองไม่แก้ไม่มีกูควบคู่กับตอนนี้เพื่อไทยก็เริ่มมีแล้วไม่รู้ว่าสลิ่มไอโอลอดช่องสามร้อยปั่นหรือเปล่าถามปมไหนจ้ามีเพื่อไทยก็ไม่มีกูอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้นะเนี่ยชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยเพื่อไทยอย่ามายุ่งได้ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็นลอดช่อง ไอ โอ นะครับท่านผู้ชมในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ฟาดเพื่อไทยให้ไปเป็นฝ่ายค้านอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมอีลุงตุงนางสังก็ขอบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนเมื่อวานนี้วีระธีรพัฒน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากบอกว่าถ้าเกิดก้าวไกลเนี่ยได้สสเกินสิบเจ็ดที่นั่งเนี่ยมาย่ำหน้าผมได้เลยมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านผมลองแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรก็พังคาจอนะครับท่านผู้ชมพ่ายแพ้อย่างยับเยินกันเลยทีเดียวครับท่านเอ้ไม่ใช่ชนะอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่งผลให้อาจารย์วีระธีรพัฒน์นั้นโอ้อาจจะหน้าหงายเงือบเล็กน้อยถึงปานกลางก็อาจจะเป็นได้นะครับติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้สาวกของพรรคก้าวไกลแล้วก็ติ่งส้มนั้นหลงเข้ามาฟังท่านจงระวังไว้ให้อย่างดิบดีนะเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับใครแต่มันมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเรื่องของนายจตุพรมันโผล่มาอีกแล้วครับท่านเราล่วงอีกแล้วเลยกูเห็นไหมนะเนี่ยชื่อจตุพรเนี่ยมันเถื่อนไม่ใช่ไม่ใช่มันเถื่อนนะครับท่านผู้ชมมันค่อนข้างอาถรรพ์เล็กน้อยถึงปานกลางเมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านเวทมนต์นะครับท่านผู้ชมโดยประชาธิปัตย์เอ้ไม่ใช่จตุพรหลังจากที่เคยออกมาหยันนะเนี่ยก้าวไกลยังไงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลเสียงที่เหลือจะไปเอามาจากไหนให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงอ่าแต่อันนี้แจ้งเข้ามาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนครับท่านโดยตู่จตุพรฝากเตือนกองเชียร์ก้าวไกลนะเนี่ยให้มาฟังทางนี้โวก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่ๆแล้วก็ไล่ยาวเหตุผลดิวล่มอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดไล่ยาวแบบนี้นี้อ่านไม่ได้นะก็เรื่องผู้ชมเพราะว่าจะเป็นการเผยอปากอ้ากว้างแล้วยังไงต่อจ้ามันจะทำให้ผมเมื่อยนะก็เรื่องผู้ชมในการอ้าปากส่วนตอนนี้กล้องที่ถ่ายนี่ไม่ปกติแล้วถามทำไมภาพมันยืดนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีลองก้มแล้วก็เงยขึ้นใหม่อือหืออันนี้ก็กลับมาดีเหมือนเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยจตุพรอ่วมทัวร์ลงยับไม่หยุดหย่อนครับท่านหลังจากฟาดกองเชียร์นั้นเนี่ยเออจะฟังสิ่งที่จะเป็นความจริงหรือว่าฟังสิ่งที่อยากจะเป็นอะไรประมาณนี้อยากจะได้ยินอะไรประมาณนี้ยังไม่มีในข่าวแต่ว่าโวก้าวไกลเนี่ยตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่ไล่ยาวเหตุดีล่มอะไรประมาณนี้แล้วก็แนะติ่งส้มต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เขาเป็นที่จับตามองนะครับท่านโดยพวกนั้นไม่ได้ลงด่าพวกคุณเป็นประชาธิปไตยจัดตายเอ้ยไม่ใช่จับจัดการประชาธิปไตยด้วยกันยังเข้าไม่เข้าใจอะไรกันอีกเหรอเนี่ยมันมีประชุมที่ไหนเพื่อผู้ถือหุ้น อ๋ออันนี้ก็โยงไปไอทีวีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีถามเรื่องอะไรเรื่องการถือหุ้นสื่อของพิธาอะไรทำนองนี้อาจจะเป็นการสกัดดาวรุ่งให้พุ่งสู่เมรุหรือเปล่านั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นแบบนั้นจริงคงจะเดือดนะครับท่านผู้ชมน่าจะมีการลงถนนอย่างเด็ดขาดแน่นอนกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ผมก็เพิ่งลงถนนมาถามมึงไปไหนเออไปซื้อของปากซอยนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ขอทำงานอีกสมัยรอสมัยหน้าไปก่อนเว้ยเฮ้ยสีนวลครับท่านขอโอกาสอีกได้ไหมทำงานอะไรประมาณนี้ก็สอบตกนะครับท่านผู้ชมลือสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวว่าไปขายกล้วยปิ้งเฮ้ยแล้วแบบนี้ขายกล้วยปิ้งเนี่ยมันจะดีหรือไม่เฮ้ยหรือว่าสีนวลจะเอาไว้เนี่ยถามอะไรทุเรียนทอดของผมเนี่ยเอาไปขายก็ได้นะเนี่ยว่างๆหลังจากการเลือกตั้งแล้วก็พ่ายแพ้สอบตกไม่หยุดยั้งอันนี้ก็เป็นอาชีพสุจริตนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสีนวลงูเห่านี้จะไปขายกล้วยปิ้งนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับท่านเพราะเป็นอาชีพบริสุทธิ์แต่อันนี้อาจจะเออต้องลุ้นกันหน่อยว่าใครจะได้ไปหลังจากที่หมอวรงค์ก็ออกมาเพ้อเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยกกตนับคะแนนใหม่ทั้งหมดได้ไหมก้าวไกลได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์น้อยกว่าอะไรวะไทยภักดีของวรงค์นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรสุดท้ายก็เอ้ยออกมากลางข้อมูลไม่หยุดยั้งครับท่านหมอวรงค์เพลี่ยงพล้ำอย่างไม่หยุดหย่อนหมดสิทธิ์ครับท่านดินกบหน้าอดเข้าสภากันเลยทีเดียวก็สูญพันธุ์ไปพร้อมๆกับประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมสำหรับหมอวรงค์นี้ไม่รู้ว่ารอบหน้าจะเป็นอะไรอีกครับท่านก็เลยบีช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรสลบข่าวลือมั่วอะไรประมาณนี้สยบข่าวลือปมแกนนำฝากรัฐฝากรัฐบาลบินมาพบที่ฮ่องกงแล้วก็บอกว่าเนี่ยยืนยันตัวเองยังอยู่ที่ดูไบไม่ได้มีแผนไปฮ่องกงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้แจ้งเข้ามายี่สิบครับท่านถามยี่สิบอะไรยี่สิบเก้านั่นคือพศเกิดของอุ๊งอิ๊งแล้วยี่สิบมันเกี่ยวอะไรยี่สิบมันเกี่ยวก็เพราะมันเป็นวันที่นะครับท่านผู้ชมที่ข่าวนี้ส่งเข้าประกวดออกมาจากไหนจ้าเดลีนิวครับท่าน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรกับเขาที่จะสามารถแบบปุ้งแล้วก็เด้งขึ้นมาอะไรประมาณนี้เราก็อยากจะทำแบบนั้นได้นะเนี่ยแต่ว่าที่ถ่ายที่ทำคลิปทั้งหมดนี้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับท่านผู้ชมที่ใช้ถ่ายแล้วก็ใช้ตัดต่อส่วนเครื่องนี้ล่ะใช้อ่านข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่น่าจับตามองอย่างเดือดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีแพมแพมพัมพัมออกมานะเนี่ยระวังนะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อไทยจะไปชิงจัดตั้งรัฐบาลอะไรประมาณนี้โอ้ถ้าเกิดทำแบบนั้นจริงนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมสูญพันธุ์ได้เลยแล้วก็เชื่ออย่างเหลือเกินถามทำไมว่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลนั้นสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถามทำไมอ่าก็เพราะว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้ประยุทธ์จะต้องย้ายออกจากบ้านหลวงหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่น่าจะโดนจัดการเป็นรายแรกกระแทกการกระหม่อมเลยก็คือศรีสุวรรณครับท่านโดยตอนนี้บาสเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากยื่นเรื่องยุบสมาคมศรีสุวรรณไปแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมและรอบนี้ได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลนี้ท่านสังเกตหรือไม่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันมานี้รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะเนี่ยมีการปล่อยตัวน้องหยกมีการปล่อยตัวนั่นปล่อยตัวนี่ยกฟ้องช่อพันธิกาแล้วก็อะไรวะเออออกอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสวทรงเอนะครับท่านผู้ชม มันช่างเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับหลังการเลือกตั้งเฮ้ยแล้วแบบนี้ผมทำใจไม่ได้นะเนี่ยหลังจากที่เอ้ยต่อว่าประยุทธ์มาอย่างชั่วนาตาปีอ่ะทุกคนเลยนะเนี่ยแล้วผมเป็นอย่างไรผมเนี่ยหนุนประยุทธ์นะก็ท่านผู้ชมชื่นชอบมันวันละเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วที่เหลือล่ะด่าครับท่านหรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมบางคนเนี่ยมาคอมเมนต์เนี่ยขอบคุณนะที่ด่าแทนให้ให้เราไม่ได้ด่านะครับแค่ตาผ่านไปบางช่วงบางเวลาเท่านั้นเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ตอนนี้สวยตลาดแตกครับท่านปรากฏการซื้อของตามอุ๊งอิ๊งซอฟต์พาวเวอร์สวยตลาดแตกอะไรของเขาวะเนี่ยโดยเมืองไทยหลังการเลือกตั้งไม่มีใครโด่งดังไปกว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีประเทศไทยคนที่สามสิบของไทยนะครับแล้วก็ในแวดวง beauty ความสวยงามของอุ๊งอิ๊งนะครับท่านผู้ชมแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยถูกกล่าวขวัญถึงโซเชียลสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวปมไหนจ๊ะปมที่ว่าไปซื้ออะไรมาสักอย่างสองอย่างนะครับท่านผู้ชมคนแห่ซื้อต่อแถวกันเป็นร้อยกันเลยทีเดียวแล้วแบบนี้ถ้าเกิดประยุทธ์ไปต่อแถวล่ะเฮ้ยแล้วคนจะซื้อตามประยุทธ์ไหมวะเนี่ยก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้อวสานปรินาไกรคุปแล้วก็ตระกูลไปอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้พ่อทวีนะครับท่านผู้ชมมาแล้ว ถามมึงทำอะไรขับเรือเหรอบอกไม่ใช่ครับท่านขับรถนะเนี่ยพ่อทวีผู้แสนดีของเอปารินาหลังจากแย่งไมโครโฟนจากอธิบดีตอนนี้มาขับรถแล้วเป็นอย่างไรก็ดันไปชนรถเบนซ์นะแกท่านผู้ชมเจ้าตัวก็ แล่นไปเรื่อยสุดท้ายเป็นอย่างไรก็โดนเพิ่งรู้นะแกท่านผู้ชมอ้างว่าเพิ่งรู้ว่าตัวเองชนอะไรประมาณนี้ก็นะเอปารินาฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเว้ยเฮ้ยแนะเนี่ยให้พ่อทวีหยุดเลิกขับรถได้แล้วถามทำไมมันเป็นภาระตามท้องถนนนะเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดโดนชนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพ่อทวีจะไม่ได้อยู่จนแก่นะไม่ใช่โอ้ยมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอะไรกันอีกวะเนี่ยอ๋อยังไม่มีอะไรครับท่านโดยตอนนี้กระแสข่าวในทวิตเตอร์นั้นเราต้องเปิดเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมสืบเนื่องจากแฮชแท็กมีกรไม่มีกูแล้วก็อะไรวะเนี่ยอืมหนึ่งหนึ่งสองไม่แก้ก็ไม่มีกูอะไรประมาณนี้ตอนนี้ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมถามว่าเรื่องอะไรเหรอจ๊ะมีเพื่อไทยไม่มีกูอะไรประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นจากสลิมปันนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งก็คือนายกพิธาครับท่านแล้วก็พรรคก้าวไกลนี่ก็อยู่อันดับสี่นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดการเมืองจะไปหน้าต่อได้เนี่ยไอ้สวมึงอย่าสกัดนะเว้ยเฮ้ยถามทำไมยี่สิบห้าล้านเสียงคูณสองเข้าไปนี่ก็โอ้โหหลายล้านตีเลยนะครับท่านผู้ชมห้าสิบกว่าล้านเท้ากันเลยทีเดียวเท้าเนี้ยจะเอาไปไว้ไหนจะเอาไปให้นนทกเนี่ยไอ้ที่มันเป็นทศกัณฐ์ทีหลังเนี่ยล้างเท้าก่อนขึ้นสวรรค์ใช่หรือไม่บอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมน่าจะไปย่ำบนหน้าใครหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน